ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวิเคราะห์มวยของสยามมวยมันนะครับ วันนี้เราอยู่กันในศึกมวยไทยพลังใหม่ในวันพุธที่ 12 มีนาคม 2568 ถ่ายทอดสดทางช่อง 2 for You กฎหมายเลข 24 ณ เวทีมวยราชดำเนินนะครับ วันนี้ 4 คู่ในช่วงแรกทั้งหมดนะครับ ก็เป็นหยกไทยหยกขาวมวยไทยในพิกัด 130 ปอนด์กับ 1 ล้านเล็กก๋วยบางคอแหลม แล้วก็คู่ที่ 2 พายแก้วสอบุญมิลิตชกในพิกัด 127 ปอนด์กับเทวฤทธิ์โรงเรียนกีฬานครศรีธรรมราช แล้วก็คู่ที่ 3 เมืองชัยสิทธิ์กำนันเหน่งชกในพิกัด 120 ปอนด์กับมนัสต่อแย้มสวน คู่เอกในช่วงแรกนะครับ เพชรภูผาเอกปูยินชกในพิกัด 129 ปอนด์กับไพโรจน์น้อยศรีสุริยันโยธินนะครับ 4 คู่ที่เราจะวิเคราะห์เน้นๆให้ช่วงนี้นะครับ ส่วนช่วงที่ 2 ก็ไปติดตามกันได้ใน Line Official ของเรานะครับ อย่าลืมแอดไลน์กันเข้ามานะครับแอด577 EU XIG หรือปักหมุด ลิงก์ข้างล่างนะฮะเดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้นะครับ ไปดูคู่แรกนะครับ คู่แรกเนี่ย หยกไทยหยกขาวมวยไทยชกในพิกัด 130 ปอนด์กับ 1 ล้านเล็กก๋วยบางคอแหลม หยกไทยเนี่ยชกล่าสุด 1 เดือน 25 วันอายุ 20 ปีส่วนสูง 175 เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดเชียงราย อายุชกมาแล้ว 60 ไฟต์เป็นมวยไฟเตอร์ซ้อมที่หยกขาวแสนชัยมวยไทยยิม แสนชัยยิมนะครับซอยสุขุมวิท 16 น้ำหนักปล่อยๆ 68 กิโลกรัมคุมมา 5 กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ 131 ถึง 141 ปอนด์พิกัดวันนี้ 130 ก่อนชั่ง 129.6 เหลือ 129.6 นะครับก็เป็นมวยไฟเตอร์มวยบู๊ดุดันนะไฟล่าสุดก็ทำได้ดีเลยทีเดียว1 ล้านเล็กก๋วยบางคอแหลมชกล่าสุด 4 เดือน 5 วันอายุ 20 ปีส่วนสูง 166 เซนติเมตรเป็นคนอำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีชกมาแล้ว 60 ไฟเป็นมวยเข่าซ้อมที่ป.พีนภัทรน้ำหนักปล่อยๆ 62 กิโลกรัมคุมมา 6 กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ 125 ถึง 127 ปอนด์นะครับ ก็ พิกัดวันนี้ 130 ก่อนชั่ง 129 เหลือ 129 นะฮะก็เป็นมวยเข่า นะครับมวยวงในนะฮะ เปรียบเทียบคุณสมบัติ หยกไทยเนี่ยโอกาสชนะมากกว่าความพร้อมช่วงการชก การได้เปรียบน้ำหนักแรงพละกำลังความทนทานแข็งแกร่งนะฮะได้ดีกว่าประสบการณ์เนี่ยเท่ากันเลยความสดก็เท่ากันไล่ๆกันนะครับแต่ส่วนสูงรูปร่างเนี่ยอยู่ที่ทางด้านหยกไทยมากกว่า หยกไทยไฟล่าสุดชนะคะแนนฟ้าสีทองชนะคะแนนมาวิน แล้วก็1ล้านเล็กเนี่ยประสบการณ์ในศึก มวยไทยพลังใหม่ในศึก เครือของ อาจารย์สมหมายเนี่ย ประสบการณ์ดีกว่านะครับแต่ก็ไปอยู่ทางด้านเพชรยินดี มากกว่าเหมือนกันนะไฟล่าสุดก็แพ้นอกยก3ไปกับลุงโลดแล้วก็แพ้คะแนนกับน้ำตาเดือดแพ้นอกยก3ไปกับทรงเดชชนะคะแนนวิทยวัฒน์ชนะคะแนนเพชรภูผาชนะนอกยก1กับชนะเลิศแพ้คะแนนกับเจ้าฉลามบ้านลำบ้า นะฮะ คู่นี้ผมมองไปทางด้านรูปร่างใหญ่ของหยกไทยได้เปรียบแน่นอนวันนี้จัดมวยไฟเตอร์ไปครับคู่แรกขอจัดไปทางด้านหยกไทยนะครับ ส่วนคู่ที่2พายแก้วส.บุญมิลิตชกในพิกัด127 ปอนด์กับเทวฤทธิ์โรงเรียนกีฬานครศรีธรรมราช พายแก้วชกล่าสุด4 เดือน 24 วันอายุ 20 ปีส่วนสูง 175 เซนติเมตรเป็นคนอำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพรชกมาแล้ว 40 ไฟต์เป็นมวยซ้ายมวยฝีมือนะครับซ้อมที่ส.บุญมิลิตน้ำหนักไปปล่อย 60 กิโลกรัมคุมมา 5 กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ 123 ปอนด์พิกัดวันนี้ 127 กับช่าง 127.3 หรือ 127.3 นะฮะก็เป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับเทวฤทธิ์นี่ก็เป็นมวยเข่านะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 60 ถึง5ถึง 70 กิโลกรัมคุมมา 3 กิโลกรัมนะครับน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ 124 พิกัดวันนี้ 127 ก่อนช่าง 128.8 ลดไป 1.8 เหลือ 127 ลดเยอะพอสมควรนะครับเป็นมวย ถือว่าเป็นมวยขวานะครับเป็นมวยไฟเตอร์เหมือนกันแต่ว่ามีเข่าวงในนะฮะห่างหายไปหลายปีเทวฤทธิ์นะครับ ก็การพัฒนาฝีมือการชกอยู่ที่ทางด้านพายแก้วนะครับส่วนค่าเปรียบเทียบคุณสมบัติเนี่ยโอกาสชนะเป็นของพายแก้วนะความสดช่วงการชกแรงพละกำลังความทนทานแข็งแกร่งนะประสบการณ์ดีกว่านะครับซึ่งฟิตซ้อมมาดีกว่าแต่ต้องระวังมวยที่หายไปนานๆเนี่ยกลับมาชกเนี่ยส่วนใหญ่จะชนะนะฮะกลับมาแจ้งเกิดซะส่วนใหญ่นะครับแต่รูปร่างเนี่ยบอกเลยว่าพายแก้วได้เปรียบที่สุดนะครับก็มาเจอกับพายแก้วเลยเนี่ยมวยฝีไม้ลายมือดีมวยซ้ายแรงด้วยนะครับพายแก้วไฟล่าสุดชนะคะแนนโปเต้ชนะคะแนนคงเบ้งชนะคะแนนเจ้าซันนะครับแพ้คะแนนกับคงเบ้งนะฮะโอ้โห แพ้อยู่ไฟเดียวนะครับส่วนทางด้านเทวริตก็ห่างหายไปเกือบปี นะปีกว่าๆเลยไม่ใช่เกือบปีนะครับไฟล่าสุดก็แพ้นอกไปเลยกับซูเปอร์เบสนะครับในศึกรวมพลคนสมุย นะคู่นี้ผมมองว่าพายแก้วเนี่ยได้โอกาสชนะมากกว่านะครับจากพายแก้วไปครับ คู่ที่ 3 เมืองชัยสิทธิ์กำนันหนึ่งชกในพิกัด120 ปอนด์กับมนัสตอแย้มสวนคู่นี้ เมืองชัยเนี่ยชกล่าสุด2 เดือน 1 วันอายุ 21 ปีส่วนสูง 167 เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดนครสวรรค์ชกมาแล้ว70 ไฟต์เป็นมวยขวาจังหวะฝีมือนะครับซ้อมที่สิทธิ์กำนันหนึ่งน้ำหนักปล่อยๆ59 กิโลกรัมคุมมา 3 กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ 122 ถึง 121 ปอนด์พิกัดวันนี้ 120 ก่อนชั่ง 120.8 ลดไป 0.8 เหลือ 120 เป็นมวยขวาออกหมัดซ้ายแข้งซ้ายศอกซ้ายนะครับครบเครื่อง เหลี่ยมดีเชิงชกฉลามชอบฉลาดชอบนะครับ ถีบหน้านะฮะดีนะครับฉลาดออกอาวุธนะครับ มานัสต่อย้ำสวนชกล่าสุด23วันอายุ21ปีส่วนสูง168เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชอำเภอชะอวดชกมาแล้ว70ไฟต์เป็นมวยเข่าซ้อมที่ต่อย้ำสวนหมู่บ้านกีฬากทมนะครับน้ำหนักปล่อยๆ56กิโลกรัมคุมมา3กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ116ถึง114ปอนด์พิกัดวันนี้120ก่อนชั่ง120.2 ลดไป 0.2 เหลือ120เป็นมวยเข่า ขวางหน้าแทงแรงบู๊ดูดันปลายแข็งแกร่ง การพัฒนาฝีมือการชกถือว่าเมืองชัยเนี่ยพัฒนาฝีมือการชกได้ดีกว่าวันนี้เปรียบเทียบคุณสมบัติเนี่ย ความฟิตมันอยู่ทางด้านมานัสต่อย้ำสวนนะครับความสดเท่ากันช่วงการชกอยู่เท่ากันประสบการณ์เท่ากันการได้เปรียบน้ำหนักมันอยู่ที่ทางด้านเมืองชัยนะครับแรงพละกำลังอยู่ที่ทางด้านมานัสต่อย้ำสวนความทนทานแข็งแกร่งเท่ากันโอกาสชนะให้ไปทางด้านเมืองชัยชนะมากกว่านะครับไฟล่าสุดของเมืองชัยก็2ไฟติดชนะน็อกนะชนะน็อกลิเซตูในยกที่4นะครับเป็นการชิงแชมป์ว่างใน118ปอนด์ชนะนอกยก2กับเทเวอรี่ชนะคะแนนสายฟ้าชนะนอกยก4กับบัลลังก์เงิน4ไฟติดนะฮะ แล้วก็มนัสเนี่ยไฟล่าสุดชนะคะแนนเบอร์1ชนะคะแนนฟีโน่แพ้คะแนนแพ้นอกให้กับเจริญพรแพ้นอกยก4ให้กับโชคดีแม็กจันดีชนะคะแนนเพชรอันดาชนะคะแนนฟีโน่ชนะแพ้คะแนนให้กับเพชรวานอนนะครับคู่นี้ผมขอจับไปทางด้านเมืองชัยศิษย์กำนันเหน่งนะครับวันนี้รู้สึกว่าจะแดงยกมุมเลยนะผมชอบแดงยกมุมเหมือนกันวันนี้นะครับ คู่สุดท้ายนะครับท้ายสุดนะแต่คู่นี้ผมยังมีใจไปทางด้านไพโรจน์น้อยนิดหนึ่งนะครับไพโรจน์น้อยนี่ดูเหมือนว่ารูปร่างจะได้เปรียบกว่า เพชรภูผาก็ชกล่าสุด1เดือน7วันอายุ17ปีส่วนสูง175เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดพัทลุงชกมาแล้ว70ไฟต์เป็นมวยขวาฝีมือซ้อมที่ซุปเปอร์บอลเทนนิ่งแคมป์น้ำหนักปล่อยๆ63กิโลกรัมคุมมา3กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ128ถึง130ปอนด์พิกัดวันนี้129ก่อนชั่ง129.3 ลดไป 0.3 เหลือ129เป็นมวยขวาเขาในเหนียวนะเตะขวาต่อยขวาขวางหน้าแทง ต่อยแรงปลายแข็งแกร่งส่วนทางด้านไพโรจน์น้อยในชกล่าสุด2เดือน22วันอายุ24ปีส่วนสูง186เซนติเมตร เป็นคนนครราชสีมาวันนี้ภาคใต้กับภาคอีสานมาเจอกันนะครับอีสานก็เหนือตอนล่างประมาณอีสานใกล้ๆกันนะชกมาแล้ว100ไฟต์นะครับเป็นมวยซ้ายมวยเข่า นะซ้อมที่ส.ประสบโชคจังหวัดบุรีรัมย์น้ำหนักปล่อยๆ63กิโลกรัมคุมมา3กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ131ถึง130ปอนด์พิกัดวันนี้129ก่อนชั่ง130.2 ลดไป 1.2 เหลือ129เป็นมวยสูงยาว ขวางหน้าเสียบแหลมปั้มตีแข็งแกร่งปลายมั่นคงนะครับ ถ้าเปรียบเทียบคุณสมบัติวันนี้ให้โอกาสชนะเท่ากันความพร้อมได้เพชรภูผาความสดด้วยนะครับช่วงการชกประสบการณ์การได้เปรียบน้ำหนักอยู่ที่ทางด้านไพโรจน์น้อยถ้าได้3อย่างนี้ผมว่าโอกาสชนะสูงกว่านะแรงพละกำลังอยู่ที่ทางด้านเพชรภูผาความทนทานแข็งแกร่งเท่ากัน นะครับดูรูปร่างเนี่ยโห สูงใหญ่สูงยาวนะครับเพชรภูผาก็ไฟล่าสุดชนะคะแนนประตักเอกนะฮะแล้วก็แพ้คะแนนให้กับเหนือเพชร2ไฟนะครับชนะคะแนนโล่เงิน นะครับแล้วก็แพ้คะแนนให้แลมบองส่วนทางด้านไพโรจน์น้อยไฟล่าสุดแพ้นอกยก4กับจลัดชัย นะครับชนะนอกยก2กับน้ำพองน้อยแล้วก็ชนะคะแนนเพชรพญาไท นะครับ คู่นี้ เพชรภูผาเสียเปรียบแค่รูปร่างแต่ผมยังมองว่าให้โอกาสออกตัวไปเล่นไพโรจน์น้อยก่อน นะไปเล่นไพโรจน์น้อยก่อนดีที่สุดนะครับแล้วก็ค่อยไปออกตัวไปหาทางด้านเพชรภูผานะเป็นแนวทางในวันนี้นะครับขอจะไปทางด้านไพโรจน์น้อยในคู่นี้นะครับ ไปดูผลสรุปนะครับ ผลสรุปในคลิปนี้นะฮะคู่แรกเนี่ยขอไปทางด้านหยกไทย นะครับคู่ที่2ไปทางด้านพลอยแก้วคู่ที่3ไปทางด้านเมืองชัยนะครับในรูปนี้อาจจะผิดพลาดนิดหน่อยนะครับแต่ขอไปทางด้านเมืองชัยนะครับ แล้วก็คู่สุดท้ายขอไปทางด้านเพชรภูผานะฮะเพชรภูผา น่าจะ ไม่ใช่เพชรภูผาขอโทษทีนะครับไปทางด้านไพโรจน์น้อยแล้วค่อยออกตัวไปทางด้านเพชรภูผานะครับสำหรับคู่สุดท้ายนะครับบางๆไว้ก็ดีนะครับก็เป็น4คู่ที่เราวิเคราะห์ให้กันในวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับสยามมวยมันด้วยนะครับหลังจากห่างหายกันไป3วันนะครับวันนี้ก็กลับมาแล้วนะฮะมากันแบบยาวๆจัดหนักจัดเต็มสำหรับที่เด็ดก็อย่าลืมแอดไลน์กันเข้ามานะครับเดี๋ยวจัดเต็มให้นะครับแอดมาแล้วก็ทักเข้ามาเลยนะครับจะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่สวัสดีครับ